สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO Talk ครับ รายการที่จะทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ท่านส่งประเด็นคำถามของท่านมายังอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้นะครับ รับรองว่าเราจะนำคำถามของท่านมาพูดคุยในรายการ กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัท Giffarine สกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับ วันนี้มีคำถามของน้องคนหนึ่ง น่าจะเป็นคนที่อายุยังไม่มากนะครับ เขาก็บอกว่าในใจของเขาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความฝัน
ค่ะ
อยากที่จะซื้อรถแล้วก็อยากจะผ่อนรถด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ซื้อมาแล้วแหละนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเริ่มต้นเนี่ยผ่อนรถ แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็เข้ามาทำธุรกิจกิฟฟารีนไปแล้วในระดับหนึ่ง น่าจะเป็นสมาชิกที่เริ่มต้นได้ไม่นาน มีคำพูดอยู่ประโยคนึงจากน้องที่ถามมา เขาบอกว่าเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยในเช้าวันที่มีเป้าหมายกับเช้าวันที่ไม่มีเป้าหมายเนี่ยอารมณ์มันต่างกัน เขาเองเขาก็กลัวว่าจะทำยังไงเขาจะสามารถรักษาอารมณ์ของเช้าที่มีเป้าหมายได้ตลอดเวลา เพราะเขาเนี่ยเป็นคนท้อง่ายถอดใจง่าย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่ากังวลใจ กลัวว่าตัวเองจะไม่สามารถบริหาร ความเป็นเขาเรียกว่า
ความรู้สึกแบบนี้ได้ทุกวันอ่าแต่ความจริงคุณคุณเขียนมาถามหมอเนี่ยหมอก็ดีใจไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ความรู้สึกแบบนี้ได้ทุกวันอย่างเงี้ยครับคุณหมอ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณก็รู้ว่าเช้าวันนี้มันแตกต่างกับเช้าวันก่อนๆที่มีเป้าหมาย
ครับ
คุณคงเริ่มหวงแหนคุณค่าอันนี้ไว้นะคะ
ครับ
เออมีมันมีไม่กี่อย่างหรอกที่จะทำให้คนเราเนี่ยลุกขึ้นมาทำงานได้ทุกวันทุกวัน
ครับ
เขาว่ามันก็อยู่ที่คำว่าเป้าหมายนี่แหละ ว่าเป้าหมายเนี่ยมันชัดเจนไหม
อืม ครับ
แล้วมันเป็นเป้าหมายที่เราต้องการมันอย่างแท้จริงหรือเปล่านะคะ
ครับ
เป้าหมายที่คุณหมอเดาจากทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยหมอว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินหรอกและน่าจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่ที่ที่ดูแลคุณได้
ครับ
แต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่อยากจะยืนอยู่บนขาของตัวเอง
ครับ ครับ
วันนี้ผ่อนรถก็อยากจะรับผิดชอบการผ่อนรถเองนะคะ
ครับ
ก็แค่คิดทุกวันละกันว่า ถ้าวันไหนเช้ามันเลิกมีเป้าหมายเมื่อนั้นเนี่ยเราก็คงต้องไปขอเงินคุณพ่อคุณแม่มาผ่อนใหม่นั่นแหละ
ครับ
แล้วมันก็คงไม่ใช่สิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ ชีวิตที่มีค่ามากที่สุดคือชีวิตที่สร้างทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ
ครับ
นะคะ หมอเองหมอก็มาจากครอบครัวที่ไม่ได้ถึงกับยากลำบากอะไร คุณพ่อคุณแม่เนี่ยดูแลอย่างดีมาตลอด จนกระทั่งจบมหาวิทยาลัย อยู่บ้านกับพ่อแม่ ไม่ได้มีความลำบากเดือดร้อนอะไรเลย แต่หมอกลับรู้สึกว่าบนระยะทางที่ยาวนานในกิฟฟารีนมาจนถึงวันนี้เนี่ย หมอกลับรู้สึกว่า สิ่งที่ทำให้เราภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือ เราได้มีโอกาสทำให้พ่อแม่เนี่ยภาคภูมิใจในตัวเรานะคะ
ครับ
แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยกับลูกคนนี้เนี่ยเขาทำให้ลูกคนนี้เนี่ยนอกจากจะกลับมาดูแลพ่อแม่ได้แล้วเนี่ยยังดูแลคนอื่นๆได้อีกตั้งมากมายมากกว่านะคะ
ครับ
คุณดึงตรงนี้เป็นความภูมิใจและเป็นคุณค่าของชีวิตดีกว่า เพราะว่ามันจะมีค่ามากที่สุดสำหรับทั้งตัวคุณเองและคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับ ในขณะเดียวกันการจะเป็นคนที่มีเป้าหมายได้ทุก ๆ วันเนี่ย มันอาจจะต้องเริ่มต้นจากการพยายามอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เรามีพลังด้วยหรือเปล่าครับคุณหมอ
ถูกต้องค่ะ
ครับ
เผอิญเคสของคุณเนี่ยเป็นเคสพิเศษ แต่ถ้าเป็นเคสคนอื่นหมอจะพูดอีกแบบ
อา ครับ
นะคะ เคสของคนอื่นเช่นกำลังผ่อนบ้านผ่อนรถกำลังเลี้ยงลูกตายแล้วยังกำลังชักหน้าไม่ถึงหลัง
อา
หมอก็จะบอกว่าเป้าหมายเนี่ยให้คุณไปดูว่าอีกห้าปีข้างหน้าคุณอยากเห็นลูกมีชีวิตแบบไหน ไม่อยากเห็นลูกมีชีวิตแบบไหน
ครับ
หมอจะพูดแบบนั้น แต่กับคุณเนี่ยเท่าที่เล่ามาคุณมีคุณพ่อคุณแม่ที่
อา ดูเหมือนชีวิตมีคนซัปพอร์ต
เออจริงๆชีวิตของคุณราบรื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยในความราบรื่นเนี่ยคุณต้องหาอะไรให้มันเป็นสิ่งที่ท้าทายชีวิตให้คุณสามารถทำแบบนี้ทุกๆวันได้มากกว่า
อาครับ ครับ
จริงไหมคะอาจารย์
เคยได้มีโอกาสไปเดินกับเพื่อนนะครับ เดินอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็เป็นบรรยากาศหนึ่ง
อืม
พอออกมาจากห้างสรรพสินค้าเขาจะมีทางเท้า
อืม
ที่มีคนมาขายของอยู่บริเวณริมทางเท้าเต็มไปหมด คุณหมอรู้ไหมครับ ในห้างเดียวกัน อยู่ในห้างเจอบรรยากาศหนึ่ง เดินทางเท้าเจอคนขายของอีกบรรยากาศหนึ่ง ตอนเดินทางเท้าเนี่ยคนบอกว่าชีวิตคนนี้มันต้องต่อสู้จริงๆเนาะ
อืม
คนอยู่ในห้างมีรอยยิ้มแบบหนึ่ง คนอยู่นอกห้างมีหน้าตาแววตาอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เขาเลยบอกว่าชีวิตคนเนี่ยต่อให้สบายยังไงนะต้องคิดไว้ว่ายังมีคนที่จะต้องต่อสู้อีกมากเหมือนกัน
แล้วบรรยากาศที่อาจารย์เอกว่าเนี่ยมันหมายถึงว่าพาตัวเองไปสู่สังคมของคนที่กระตือรือร้น
ใช่ครับ
ไม่ใช่ไปสู่สังคมของคนที่ inert ไปหมดแล้วเฉื่อยชาไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะจำได้ว่าเคยเล่าให้นักธุรกิจ Giffarine ฟังค่ะว่าปีหนึ่งที่ฮ่องกงที่หมอไปเดินนิทรรศการเครื่องสำอางเนี่ยแล้วก็เลยเดินช้อปปิ้งที่ห้าง
ครับ ครับ
เขาเนี่ยเปิดแอร์ในห้างเนี่ยเย็นจัดมากเลยเพราะเดือนนั้นเป็นเดือนพฤศจิกายน
ครับ
หนาวมากเลยและเขียนป้ายไว้ว่า it's cool outside แปลว่าข้างนอกหนาวมากทั้งๆที่ข้างนอกร้อนมาก
อา ครับ
เพราะว่าอะไรอาจารย์เอก
ครับ
เพราะเขากำลังจะขายเสื้อหนาวเขากำลังจะขายเสื้อหนาวเพราะว่าฮ่องกงเนี่ยจะหนาวอยู่เดือนเดียวคือเดือนธันวา
อ๋อ <chuckles> ครับ ครับ
แต่จะต้องมีการโปรโมทเสื้อหนาวตั้งแต่เดือนพฤศจิกาละ
ครับ
ใช่ไหมแต่ขณะที่ขณะที่กำลังจะโปรโมทนั้นน่ะอากาศข้างนอกเนี่ยมันไม่หนาวเลย
ครับ
ถ้าเขาไม่สร้างบรรยากาศให้คนมีความรู้สึกว่าอยากซื้อเสื้อหนาวข้างในเนี่ยมันก็คงขายไม่ออกหรอก
อืมใช่ใช่ครับ
จริงไหมคะ แต่เขาบิ้วอารมณ์สุดฤทธิ์เลยจนทำให้คนที่เดินเข้าไปมีความรู้สึกว่าตายแล้วมันจะหนาวแล้วฉันต้องมีเสื้อหนาวสักตัวนึงแล้วเช่นกันนะคะสำหรับคุณเนี่ยคุณก็ต้องพาตัวเองไปสู่สังคมของคนที่ดูแล้วเขามีความหวังอ่ะเขากระตือรือร้นอ่ะเขาอาจจะไม่ได้มีชีวิตที่มีความพร้อมอย่างคุณและเขาสู้คุณก็จะได้สู้เหมือนเขาค่ะ
ครับ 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 ใช่ครับ เพราะว่าคนเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเลือกมองคนที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยมาเป็นครูของเราได้หมด
ใช่ค่ะ
ทั้งคนที่อาจจะมีฐานะหรือความสุขสบายที่มากกว่าเรา เรามองเขาเป็นชีวิตที่เราอยากจะไปให้ถึงหรือคนที่อาจจะมีความลำบากกว่าเรา
อืม
เรามองเขาเนี่ยบางทีมันก็เป็นแรงที่ทำให้เรามีกำลังใจว่าขนาดเขาลำบากเขายังสู้ขนาดนี้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ ขึ้นอยู่กับมุมมองเลยฮะ เรามองอะไรที่จะทำให้เรามีกำลังใจเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราตื่นขึ้นมาแล้วเรารู้สึกมีความสุขมีคนเคยบอกว่าขี้เกียจตื่นจังเลยแล้วมีคนพูดเล่นๆกับคนนั้นบอกว่าระหว่างได้ตื่นกับไม่ได้ตื่นเนี่ย
ใช่ <laughs> กับ
<laughs> เขา
กับตื่นมาแล้วมีทุกอย่างกับตื่นมาแล้วไม่มีอะไรจะกินเนี่ย อันนี้ก็ต่างกัน
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับท่านที่ถามคำถามนี้มาด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้คุณรักษากำลังใจได้ยาวๆนานๆ เป็นที่ภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
เอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกับผมและคุณหมอได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ